คนลาวเข้าใจผิดว่าการบินโดรนที่ประตูไซนะเป็นฝีมือของคนลาวเนาะแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เนาะการบินโดรนคือบินเป็นครั้งแรกเพื่อตอนเฉลิมฉลองวันรับ ปีใหม่นั่นเองคือเฉลิมฉลองปีใหม่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็คืออย่างที่เห็นในใน ในสื่อโซเชียลนั่นเองเนาะการบินโดรนเนาะคนบอกว่านี่เป็นฝีมือของคนลาวว่าอวยกันว่าคนลาวเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ฝีมือของคนลาวคนลาวเฮาก็ต้องอายไปเลยเนาะวันนี้คิดจะอวดแต่ไม่ใช่ฝีมือของคนลาวก็อีพอรู้ความจริงแล้วก็ต้องอายไปเลยนั่นเองเนาะมาเบิ่งกันเลยเนาะการบินโดรนครั้งแรกที่ประตูไซเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่นั่นเองเนาะถือว่าเป็น สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนคนลาวเฮามาคือคนมาหลั่งไหลคนหลั่งไหลมาส้มกันเป็นจำนวนหลวงหลายก็คือมา เข้าดาวเรียกหน้ามาเข้าดาวนั่นแหละเนาะทุกคนก็คือเพื่อต้อนรับปีใหม่ในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเองเบิ่งภาพกันเลยเนาะพี่น้อง ถือว่าสวยงามมากๆเนาะ สวยสวย
โปรแกรมเอา บ่ได้บินเองได้บ่ได้โปรแกรม มันบินเองบ่มีคนบังคับ การบูน
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยแคน เป็นแคนเนาะทุกคน
อ๋อดูตัวนึงคุณเบี้ยวว่าตอนที่โต๊ะว่า คุณเบี้ยวบ่คือหมู่ตัว
เป็นแคนเนาะ เครื่องดนตรีของลาว อันนี้เป็นอะไรเอ่ยสัญลักษณ์อาเซียน อันนี้เป็นสัญลักษณ์อาเซียนเนาะ เอ่อตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง
ปีใหม่นี้ขอให้บรรดาท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการ
โชคดีปีใหม่เนาะเป็นโชคดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่บรรดาท่านทุกท่าน
ก็จบไปแล้วเนาะก็คือแบบว่าสวยงามเป็นครั้งแรกของประเทศลาวเนาะที่มีโดรนมาบินอยู่ที่ประตูไซนั่นเองสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ประชาชนคนลาวเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ฝีมือของคนลาวคนลาวเข้าใจผิดเนาะว่าเอ้ยนี่มันเป็นฝีมือของคนลาวแต่พอมาเจอเขานี่แต่พอจึงหูตาสว่างแล้วอ้าวมันไม่ใช่ฝีมือของคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับจากโดรนฝีมือคนไทย เมื่อสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ กับนักกีฬาหนูน้อยเจ้าเวหาไทย พี บี เอส ที่ยกทีมงานชุดใหญ่กว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมโดรนแปรอักษรจำนวน หกร้อย ลำนะครับ ข้ามฝั่งโขง เพื่อเตรียมที่จะบินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ที่สปป.ลาว โดยทั้งหมดนะครับเดินทางถึงนครหลวงเวียงจันทร์ และก็ได้ทำการบินทดสอบ พร้อมกับบินโชว์วันแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยทำการบินสองที่นะครับ คือที่ประตูชัยนครหลวงเวียงจันทร์จำนวน สองร้อย ลำ และก็ที่เวียงจันทร์เซ็นเตอร์อีกจำนวน สองร้อย ลำนะครับ เริ่มรูปแรกครับนี่ประตูมิตินะครับ พาผู้ชมเนี่ย ไปอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นมิติโดรนของไทยเนี่ยแหละครับ ต่อด้วยธงชาติสปป.ลาว และก็มีสัญลักษณ์ท่องเที่ยวลาวที่เป็นรูปช้างนี่นะครับ แล้วก็มีรูปของเครื่องดนตรีแคน แล้วก็สัญลักษณ์อาเซียน และก็โชคดีปีใหม่ที่เป็นภาษาลาวนะครับ ซึ่งการบินครั้งนี้เป็นการเชิญชวนของรัฐบาลสปป.ลาวนะครับ โดยผ่านผู้ดูแลชาวไทยท่ามกลางผู้ชมและก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับ
นั่นแหละเนาะทุกคนก็รู้แล้วว่าคือมันเป็นฝีมือของคนไทยเองโดยการเชิญชวนของรัฐบาลลาวในที่มาบินอยู่ประเทศลาวนั่นเองโดยมีผู้ดูแลเป็นคนไทยนั่นเองเนาะพี่น้องถือว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่คนลาวมากๆเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนั่นเองเนาะที่มาบินเนาะถือว่าปี สองพันยี่สิบห้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองเนาะคนลาวเข้าใจผิดเอ้ยคนลาวตอนนี้ฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกคิดจะคิดจะอวยแต่ว่ากลับต้อง อาย <laughs> ก็ต้องอายเพราะว่ามันไม่ใช่ฝีมือของคนลาวเนาะทุกคนว่าเอ้ยคือทุกคนก็คิดไว้แล้วว่าเอ้ยคนลาวเขาจะมีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอว่างบประมาณ จะมีงบประมาณทำขนาดนี้เลยเหรออะไรทำนองนี้เองทุกคนก็ คอมเมนต์ไปต่างๆนานาเลยเพราะว่ามันไม่เคยมีอะไรแต่ว่าปีนี้มันมันมีอะไรเองเนาะก็คือมันเป็นฝีมือของคนไทยเนาะที่โดยโดยการเชิญชวนของรัฐบาลลาวโดยมีคนไทยเป็นผู้ดูแลทุกอย่างนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องที่เฮ็ดให้คนลาวเฮาได้เบิ่งสิ่งใหม่ๆและสร้างความตื่นตาตื่นใจนั่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาก็บ่ไม่เคยเห็นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอไทยพอคนไทยมาเฮ็ดให้ ดูแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพื่อสร้าง ความ ทรงจำที่ดีสร้างมิตรภาพที่ดีนั่นเองเนาะให้แก่คนที่เขามาเบิ่งนะ เนาะเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นความตื่นตาตื่นใจแบบนี้นั่นเองเนาะก็คือสวยงามสวยงามยอมรับว่าคนไทยเก่งจริงๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี